สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือทำไมบางคนตกหลุมรักคุณ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วเดี๋ยวมาเช็คพลังงานกันนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษร 7 ตัวนะ ตัวอักษร 7 ตัวนี้อาจจะมีอะไรบางอย่างเกี่ยวข้องกับคุณได้นะคะ C B นะคะ C S Q O กับ Y ค่ะ เดี๋ยวมา ดูพลังงานทั่วไปกันนิดนึงเนาะ พี่ไพ่มีอะไรอยากบอกหรือเปล่า โอ้ว้าว <laughs> พลังงานดีเช่นเคยนะคะ พี่ไพ่น่ารักเหมือนเดิมเลย ขอบคุณขอบคุณขอบคุณค่ะ Seven of Cups แล้วก็ Six of Wands นะคะ ชีวิตคุณช่วงนี้ดีมากๆเลย เป็นช่วงที่คุณสามารถเลือกอะไรก็ได้ เป็นผู้เลือกชีวิต ของตัวเองในตอนนี้นะคะ เรียกได้ว่าเนื้อหอมในทุกๆด้านในทุกๆมิติ ไม่ว่าจะเป็นด้านงานเนี่ย ดูเหมือนว่าอาจจะแบบเป็นที่ต้องการของผู้คนอะ ตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ก็มีคนอยากให้ไปช่วยนะคะ หรือว่าถ้าแบบ มีฟีลลิ่งว่าแบบสนใจอยากทำงานที่อื่นนะคะ ก็อาจจะแบบมีคนโทรหาเยอะเนาะ เสนอตำแหน่งให้ เสนอบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากได้นะคะ หรือว่าถ้าคุณอยากขยับขยายกิจการนะ ถ้าเป็นแบบทำงานอะไรที่เป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะ ช่วงนี้อาจจะแบบโอ้โห ไปทางไหนก็เจอทำเลที่ถูกใจนะคะ เจอกับ partner ที่ดี ได้ดีลกับ partner ใหม่ๆ โรงงานใหม่ๆ หรือว่าได้พบแบบ Product ผลิตภัณฑ์อะไรที่แบบ ขายดีทำกำไรให้นะคะ เรียกได้ว่า ช่วงนี้นี่ชีวิตคือของคุณเลย ชีวิตเป็นของคุณเลย เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างเป็นลูกไก่ในกำมือคุณเลย คุณจะ อยากได้อะไรก็ดูเหมือนกับว่า ง่ายดายไปหมดนะคะ อยากได้อะไรก็เหมือนเสกได้เลย นึกคิดอะไรก็เดี๋ยวก็ได้เจอนะคะ นึกอยากกินก็ได้กิน นึกอยากได้ของที่ปรารถนาก็มีโอกาสที่จะได้นะคะ ถ้า มีเรื่องอะไรที่แบบสู้เป็นคดีความอย่างเงี้ยค่ะ โอกาสที่ชนะเนี่ยมีมากๆเลย หรือว่าติดข้องขัดอะไรเกี่ยวกับเอกสารอะไรทำนองเนี้ย มีโอกาสเดี๋ยวมีคนช่วยเคลียร์ หรือว่ามันจะมีกฎมีอะไรออกมาใหม่ๆอ่ะทำให้คุณแบบ ผ่านเกณฑ์นะคะ ผ่านเกณฑ์ผ่านขั้นหรือผ่านอะไรที่รู้สึกว่าแบบมันต้องผ่านตรงนี้ก่อนเพื่อที่จะไปได้บางอย่างที่คุณต้องการมาค่ะ มีเกณฑ์มากๆเลย แบบ feeling คือแบบชัยชนะนี่เพื่อคุณเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟัง random กันเนาะว่าทำไมบางคนตกหลุมรักคุณนะคะ <laughs> ทุกคนเห็นใช่ไหม <laughs> พี่ไพ่เขาก็น่ารักจริงๆเลยเนาะ The Sun นะคะ พลังงานคนที่ผ่านมานี่ก็แบบ เรา อ่านไปก็แบบฟินไปทุกครั้งเลยนะคะ พลังงานแบ่งปันมาให้กันแบบว่า ได้นอนหลับฝันดีทุกคืนเลย อ่านไปก็มีความสุขไปทุกๆครั้งเลยนะคะ มีแรงมีกำลังใจ ต่อให้ไม่สบายต่อให้รู้สึกไม่ดีนี่คือแบบจับไพ่นี่คือแบบรู้เลยเดี๋ยวจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ใบแรกเป็น The Sun นะคะ ตามด้วย Ace of Cups นะ อู้ The World ค่ะ ว้าว พลังงานยิ่งใหญ่นะเนี่ย ไม่ธรรมดา พลังงานยิ่งใหญ่ไม่ธรรมดา ปิดด้วย King of Swords นะคะ ปิดด้วย King of Swords เราจะไม่แปลกใจเลยทำไม ใครๆก็ตกหลุมรักคุณเนาะ เรารู้สึกว่าเวลาใครก็ตามที่เขานึกถึงคุณนะ มันจะเป็นโมเมนต์ มันจะเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆเลยอะเหมือนกับว่า ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่แบบ ได้ผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณเนาะ จะช่วงจังหวะไหนก็ตามแต่อะค่ะ มันมีเหตุการณ์มากมายอะเรียกได้ว่ามากมาย เราจะไม่บอกว่ามันจะแบบไม่มีปัญหาอะไรเลยเนาะ แบบทุกสิ่งทุกอย่างเป็นทุ่งลาเวนเดอร์ อันนั้นก็ไม่ใช่ แต่เรารู้สึกว่า หลายครั้งอะ เวลาคนที่อยู่รอบตัวคุณอะ เขารู้ว่าในวันที่คุณมีความสุขอะ คุณก็ไม่ลืมคนอื่น ในขณะเดียวกันวันที่คนอื่นเดือดร้อนอะ คุณก็ไม่ทิ้งเขา มันเป็น ลักษณะของคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขแล้วก็เมตตาปรารถนาดีกับคนอื่นอย่างแท้จริงอะ คือเขาจะสัมผัสได้นะว่าลึกๆอะ คือคนอย่างคุณอะไม่เป็นพิษเป็นภัยกับคนอื่นอย่างแน่นอน หรือว่า คุณจะไม่ใช่คนที่มาหาผลประโยชน์จากคนอื่นอะ มาเกาะกิน มาฉวยอะไรบางอย่าง มาแบบ มามีเล่ห์เหลี่ยมลับลมคมในหรือว่า มามีอะไรที่แบบเป็นเจตนาที่แบบไม่ดีโดยความตั้งใจเลยอะ เรารู้สึกว่าคนอื่นจะไม่เห็นนะคะ จริงๆมันจะเห็นเป็นตรงกันข้ามมากกว่า เขาจะสัมผัสได้ในด้านของพลังงานที่ดีอะ พลังงานบวกในตัวคุณก็เยอะนะคะ เป็นคนที่แบบ ทั้งมีความสุขทั้งเก่งกล้าสามารถนะคะ แล้วก็ เป็นแสงสว่างให้กับผู้คน เป็นแรงบันดาลใจนะคะ โดยเฉพาะถ้าแบบว่า ใครที่จะต้องทำเรื่องยากนะ ถ้าได้มาซบอกคุณสักครั้งหนึ่งเนี่ย มากอดมารับพลังงานดีๆ มาส่งต่อความรู้สึกดีๆ มาส่งต่อกำลังใจอ่ะ เขาจะรู้เลยว่าการที่คุณมายืนอยู่ตรงเนี้ย คุณผ่านอะไรมาเยอะมาก แล้วไม่ได้ผ่านแบบง่ายๆเบาๆเลย ผ่านมาแบบหนักๆหน่วงๆทั้งนั้นเลย ฉะนั้น โดยเฉพาะในคนที่ เหมือนแบบ อยู่ในจุดวิกฤตของชีวิตอะค่ะ การที่เขากลับมาเห็นคุณอะ เขาจะรู้เลยว่าคุณอะคือสัญลักษณ์แห่งความโชคดี หรือว่าสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่ง มั่นคงนะคะ แล้วก็ ด้วยแรงบุญบารมีอะไรที่คุณเคยทำอะ มันจะช่วยดลจิตดลใจให้คนอื่นอะ เขาอยากทำตาม คุณเหมือนเป็นไอดอลอะ เหมือนเป็นตัวอย่างที่ดี เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่แบบ ทำให้คนอื่นเขาเห็นแบบ เห็นด้วยตาจริงๆอะ ไม่ใช่แค่พูด ไม่ใช่แค่โม้ ไม่ใช่แค่เพ้อ หรือว่าไปจำเรื่องของใครมา แต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณผ่านมา คือแบบผ่านมากับมือเช็ดน้ำตามาด้วยตัวเอง ยืนมาด้วยลำแข้งของตัวเอง กล้าหาญผ่านวิกฤต แล้วก็สู้อ่ะ สู้จริงๆ สู้ด้วย ใจทรนงเนาะ เรารู้สึกแบบนั้น สู้ด้วยใจที่มุ่งมั่นนะคะ มีความตั้งใจแบบแรงกล้าสุดๆเลยในตัวคุณอะ ใครแบบหมดไฟนะ ต้องมาอยู่ข้างๆคุณอะ เดี๋ยวจะแบบ เริ่มแบบมีฟีลลิ่งอยากกลับไปต่อสู้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราสัมผัสได้ก็คือ คุณเป็นคนไม่หวงสิ่งที่ตัวเองมีนะคะ สมมุติว่าคุณมีความรู้อะไรดีๆ หรือมีเคล็ดลับอะไร หรือว่าไปรู้อะไรดีๆมา คุณจะไม่หวงนะ จะสามารถให้กับคนอื่นได้เลย อย่างถ้าแบบใครไปถามแบบ วิธีจะทำยังไงให้ประสบความสำเร็จในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย คุณแทบจะสอน คุณแทบจะบอกสูตรเขาเลยนะคะ คือแบบบอกหมดไม่ปิดไม่ ได้รู้สึกว่าคนอื่นจะมาเป็นคู่แข่งเลย อันนี้เรารู้สึกว่าเป็นอันนึงที่ไม่ค่อยเจอในบุคคลทั่วไปเนาะ คือบางคนเขาเหมือนแบบ อยากรวยอยากดีคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย คุณจะไม่ได้เป็นลักษณะแบบนั้น กลับรู้สึกมีความสุขด้วยซ้ำเวลามีคนมาปรึกษา เวลามีคนแบบว่า มาคุยมาถามไถ่นะคะ ไม่ว่าจะมาทรงไหนอะ คุณก็ เต็มใจที่จะพูดคุยเต็มใจที่จะเป็นที่ปรึกษาให้ทั้งนั้นเลยแล้วก็ใครเนี่ย ถ้าเดือดร้อนมานะคะถ้าแบบตรงไหนคุณช่วยได้อะคุณก็พร้อมที่จะช่วยคนอื่นเสมอ คุณเป็นคนรักคนพยายามนะ ใครที่เข้ามาแบบทรงแบบพยายามสุดๆอะคุณจะอยากช่วยแต่ถ้ามาทรงแบบมาขออะมาอยากได้เปล่าๆอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะทำเฉยๆอะหรือไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่นะคะคือก็ช่วยก็บอกเหมือนกันแต่แบบ มันไม่ฟินเหมือนคุยกับคนที่แบบอยากสู้ไปพร้อมๆกับคุณอารมณ์ฟีลลิ่งประมาณนี้นะ จะบอกด้วยว่าถ้า ลักษณะเป็นแฟนหรือเป็นเพื่อนหรือใครก็ตามอ่ะถ้าเข้ามาทรงนี้นะคือแบบจะเข้ากันได้ดีกับคุณมากๆเลยคุณเหมือนเป็นคนที่รักการต่อสู้ใช่ไหมเวลาเห็นคนสู้ชีวิตด้วยกันน่ะก็เหมือนแบบดีใจไปด้วยนะคะเหมือนจะให้คะแนนพิเศษอะเรียกอย่างนี้ก็ได้ แล้วถ้าแบบ คุณช่วยไปนิดหน่อยแล้วคนคนนั้นไปเจริญเติบโตนะแบบ ฟินมากๆฟินอย่างแรงเลยนะคะในทิศทางที่กลับกันเหมือนกันนะถ้าคุณอะ เจอคู่ครองที่สนับสนุนคุณนะคุณจะพุ่งไปไกลมากๆเลยอะคุณจะทำให้ใครก็ตามที่แบบสนับสนุนค้ำจุนคุณนะ ภูมิใจสุดๆไปเลยอะภูมิใจจนเขารู้สึกว่าโห ไม่เสียดายสัก จะกี่บาทกี่สลึงที่ทุ่มเทให้กับคุณเลยเพราะว่าคุณจะคืนพวกเขาเหล่านั้นนะ10 เท่า100 เท่า1,000 เท่าแบบมันยิ่งใหญ่มันอลังการมากกว่าที่ใครหลายคนคิดนะคะศักยภาพในตัวคุณอะโหแบบสุดๆอะไร้ขีดจำกัดเลยนะคะเป็นคนที่รักดีมากๆรักดีหวังดีกับตัวเองอย่างแท้จริงเลยนะ แล้วก็หวังดีกับผู้อื่นด้วยในฐานะที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยได้รับสิ่งดีงามเข้ามาในชีวิตคุณก็เหมือนแบบจะอุทิศตัวเองอะเพื่อที่จะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้คนเช่นเดียวกัน นะอันนี้ก็จะแบบ เป็นฟีลลิ่งแห่งความปรารถนาดีอะที่เราไม่แปลกใจเลยที่ใครๆก็รักคืออีกนิดนึงจะเป็นแม่พระแล้วเนาะ <laughs> ใจดีใจดีใจดีใจใหญ่ด้วย ไม่ใช่หน้าใหญ่นะใจใหญ่นะคะหัวใจยิ่งใหญ่มากๆเลย แล้วก็ค่อนข้างมีความเซนซิทีฟในเรื่องของความรู้สึก คุณจะ เหมือนมีเซนส์อะไรบางอย่างเกี่ยวกับความรู้สึกของผู้คนน่ะ คุณจะเหมือนแบบจับสัมผัสได้ว่าคนนี้เข้ามาดีหรือไม่ดีอย่างเงี้ยนะ แล้วถ้า คือถ้าแบบเป็นคนดีอะเข้าหาคุณด้วยความดีจริงๆอะโห คุณแทบจะถวายชีวิตให้คนเหล่านั้นเลยนะคือในความหมายก็คือสมมุติว่าแบบเจอเจ้านายที่ดีที่เมตตาคุณอะเนาะคุณจะแบบ ทำงานแบบ สุดน่ะสุดเลยนะคะสุดยิ่งกว่าเงินเดือนที่ได้อีก คือเป็นคนที่เหมือนซาบซึ้งในความดีของผู้คนแล้วเป็นคนที่รู้บุญคุณคนมากๆด้วยนะคะใครที่ทำให้คุณเติบโตเนี่ยคุณไม่เคยลืมเลยนานแค่ไหนก็ไม่ลืม <laughs> ในขณะเดียวกันถ้าใครมาแหยมมาแย่มาทำให้คุณเสียใจเขาเหล่านั้นก็จะถูกตัดสต็อกไปอยู่ในโหมดคนที่เป็น toxic นะคะ หมดสิทธิ์ได้เข้ามาอยู่ในวงจรชีวิตของคุณอีกต่อไป เรารู้สึกด้วยว่าคุณเป็นคนที่ให้ใจคนแบบง่ายอ่ะง่ายจนบางทีอ่ะถ้าเจอคนไม่ดีเขาจะมองได้ทั้งในมุมที่ว่ามองว่าคุณเป็นคนโง่หรือว่าใจง่ายแต่จริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่หรอกคุณก็แค่อยากให้โอกาสทุกๆคนแล้วก็มองว่า คนเราอ่ะมันสามารถกลับตัวกลับใจกันได้นะคะอาจจะแบบ ไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้งคือคนบางคนอ่ะโอกาส กว่าในการที่จะกลับตัวเขาอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยบางคนก็สอนได้บางคนก็เปลี่ยนแปลงได้แต่คุณก็รู้ limit รู้ขีดเหมือนกันว่าในแต่ละคนอ่ะควรจะให้สักเท่าไหร่อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดแข็งจุดหนึ่งของคุณนะคะคือ ไม่ได้ปล่อยให้ความใจดีของตัวเองกลายเป็นแบบขวากหนามมากลับมาทิ่มแทงแล้วก็ทำร้ายหรือว่าทำให้คุณลดพลังงานไปเลยคุณเป็นคนที่ดูแลพลังงานของตัวเองเก่งมากๆนะคะ ลักษณะของคุณแบบนี้คุณจะเป็นลูกรักในหลายๆที่เลยเป็นลูกรักพระเจ้าเป็นลูกรักของผู้ปกครองเทวดาคนที่แบบคอยดูแลของคุณเลยด้วยความที่เหมือนกับว่า คุณมีความตั้งใจดีมากในตัวเองอะค่ะเป็นคนที่แบบคอยขัดเกลาจิตใจของตัวเองอยู่เสมอคอยดูแลสิ่งดีงามในหัวใจอะค่ะ คนที่อยู่เบื้องบนที่เขามองลงมามันชื่นใจนะมันเหมือนเด็กที่แบบสอนง่ายว่าง่ายอะเราพร้อมที่จะดีอะเขายิ่งจะประทานสิ่งดีๆลงมาให้ในชีวิตของคุณนะคะสังเกตได้เลยว่าไม่ค่อยจะทุกข์ยากลำบากแบบสุดๆหรอกมักจะมีใครหรืออะไรบางอย่างเข้ามาช่วยเหลือเสมอและมักจะเข้ามาทุกทิศทุกทางในทุกๆรูปแบบของชีวิตเลยนะคะ บางทีอาจจะเข้ามาในลักษณะของครอบครัวที่ดี เข้ามาในลักษณะของ หางานง่ายหาเงินง่ายนะคะแบบได้ connection ง่ายๆคืออะไรที่คนอื่นเขาทำแล้วยุ่งยากคุณหยิบจับอะไรจะง่ายกว่าคนอื่นเขาไปหมดคือมันไม่ได้ง่ายแบบว่า แบบทำทีเดียวแล้วได้เลยอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะในความง่ายหมายความว่า เหมือนจิตใจของคุณอะมันเจตนามันดีอะ มันก็ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาคนอื่นอะ คนที่ยิ่งพวกฉลาดพวกแกมโกงอะไรอย่างเงี้ยที่คิดว่าตัวเองจะเจอทางลัดอะ แต่สุดท้ายอะสังเกตดูเหอะคนที่ยิ่งไม่อยากเหนื่อยอะจะยิ่งเหนื่อยยิ่งกว่าคนอื่นแต่ลักษณะอย่างคุณอะคุณเป็นคนไม่กลัวความเหนื่อยชีวิตคุณกลับกลายเป็นสบายนะคะมันดึงดูดเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาบอกว่า คนเราอ่ะ จะได้ในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะคะ ตัวคุณคือ <coughs> ขออภัยค่ะ เสียงหายนิดนึง ตัวคือคุณคือผลผลิตแห่งความดีอะค่ะ มันก็ย่อมดึงดูดความดีให้คุณเข้ามา ไม่ใช่ว่าคุณจะไม่เจออุปสรรค คุณเจอเหมือนกัน แต่ว่าอุปสรรคจะทำให้คุณเก่งขึ้น แกร่งขึ้น เจริญมากขึ้น ดีมากขึ้นในชีวิตนะคะ ฟีลลิ่งประมาณนี้นะ สำหรับใครที่ฟังอยู่นะคะ เป็นกำลังใจให้นะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย